ในโลกการลงทุนยุคใหม่ ไม่ได้มีแค่ชิปประมวลผลที่เปลี่ยนโลกได้ครับ แต่ยังมีโมเลกุลยาที่กำลังเปลี่ยนชีวิตคนนับล้าน และพอร์ตการลงทุนของคนทั้งโลกด้วย สวัสดีครับ ผมทีโอ และนี่คือ FinSight AI รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกเบื้องหลังโลกเทคโนโลยีและการลงทุน วันนี้เราจะคุยถึง Eli Lilly หรือ LLY หุ้นยาที่เพิ่งสร้างประวัติศาสตร์เป็นบริษัทยาแห่งแรกของโลก ที่มีมูลค่ากิจการแตะ 1 ล้านล้านดอลลาร์ครับ
และมินตราค่ะ ทีโอคะ ถ้าจะถามว่าอะไรคือเครื่องยนต์หลักที่ดันให้ Eli Lilly พุ่งแรงขนาดนี้ คำตอบมีแค่ 4 ตัวอักษรค่ะ คือ GLP-1 ซึ่งเป็นกลุ่มยารักษาเบาหวานและลดน้ำหนัก ที่คนทั่วโลกตามหากันจนของขาดตลาด โดยเฉพาะยา Zepbound และ Mounjaro ที่สร้างรายได้ถล่มทลาย จนทำให้นักลงทุนแทบจะลืมภาพบริษัทยาแบบเดิมๆไปเลย เพราะกราฟหุ้นของเขามันพุ่งแรงยิ่งกว่าหุ้นเทคโนโลยีบางตัวเสียอีกค่ะ
จริงครับมินตรา ความน่าสนใจคือ ณ วันนี้ที่เราคุยกัน มกราคม 2569 Eli Lilly ไม่ได้หยุดแค่ยาฉีดรายสัปดาห์นะครับ แต่พวกเขากำลังจะเปิดตัว Orforglipron ซึ่งเป็นยา GLP-1 แบบเม็ดที่กินง่ายขึ้น ต้นทุนผลิตต่ำลง และที่สำคัญคือต้องแช่เย็นครับ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะทำให้ยาเข้าถึงคนได้เป็นพันล้านคน และนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าแค่ยาตัวนี้ตัวเดียว อาจสร้างยอดขายได้มากกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์ในเวลาอันสั้นครับ
และที่ต้องจับตาคือไตรมาสที่ผ่านมารายได้ของเขาโตขึ้นกว่า 50%และกำไรพุ่งแรงกว่า 400%เลยนะคะ แม้ว่าค่า PE หรือราคาหุ้นจะดูเหมือนแพงเมื่อเทียบกับกลุ่ม Healthcare ทั่วไป แต่ด้วยอัตราการเติบโตระดับนี้ ตลาดจึงยอมจ่ายพรีเมียมให้ค่ะ นอกจากนี้เขายังมีอาวุธลับอย่างยารีตาตรูไทด์ที่กำลังทดลองในเฟส 3 ซึ่งข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าลดน้ำหนักได้แรงกว่าเดิมถึง 26%นี่คือการทิ้งห่างคู่แข่งอย่าง Novo Nordisk ไปอีกก้าวใหญ่ ๆ เลยค่ะ
แต่โลกการลงทุนไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ ครับมินตรา ความเสี่ยงที่น่ากังวลในปี 2569 นี้ คือเรื่องราคาและการเมืองครับ ล่าสุด รัฐบาลสหรัฐ มีการเจรจาลดราคายากลุ่มนี้ลงมาเหลือประมาณ 245 ดอลลาร์ต่อเดือน เพื่อให้เข้าถึงคนหมู่มากได้มากขึ้น ซึ่งแม้ปริมาณขายจะเพิ่ม แต่ก็อาจจะกระทบกับ margin หรืออัตรากำไรในระยะยาวได้ รวมถึงคู่แข่งอย่าง Amgen หรือ Viking ที่กำลังเร่งส่งยาตัวใหม่เข้ามาชิงส่วนแบ่งตลาดครับ
มินตรามองว่า Eli Lilly ตัวนี้เหมือน Apple แห่งวงการยาค่ะ คือเขามี Ecosystem ที่แข็งแรง มีนวัตกรรมที่เหนือกว่าคู่แข่ง และกำลังขยายโรงงานผลิตมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ไปทั่วโลก เพื่อแก้ปัญหาของขาด สรุปคือ ถ้าคุณเชื่อว่าโรคอ้วนคือวิกฤตสุขภาพของศตวรรษนี้ LLY คือหุ้นที่คุณมองข้ามไม่ได้จริง ๆ ค่ะ
สรุปสำหรับแฟนๆ FinSight AI นะครับ Eli Lilly ไม่ใช่แค่หุ้นยา แต่คือหุ้นนวัตกรรมที่กำลังเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจ ตั้งแต่กลุ่มอาหารไปจนถึงประกันชีวิต ใครที่มีหุ้นนี้อยู่ในพอร์ต วันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้จะมีประกาศงบไตรมาสล่าสุด อย่าลืมติดตามกันให้ดีนะครับ เพราะนั่นจะเป็นตัวบอกว่าเป้าหมาย 1,200 ถึง 1,500 ดอลลาร์ที่นักวิเคราะห์วางไว้ จะถึงเร็วแค่ไหนครับ
แล้วคุณล่ะคะ คิดว่ายาลดน้ำหนักจะเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคจนกระทบหุ้นกลุ่มอื่นขนาดไหน คอมเมนต์มาคุยกับพวกเราได้นะคะสำหรับวันนี้ FinSight AI ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ